อา ค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดรายการเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องเบิ่งแล้วมีความประทับใจบ่นะคะเนาะ ทีวีช่อง หนึ่งสองสาม บุญจันทร์พรรณีค่ะ
อืม
สาระหลากหลายดูแล้วได้ได้
ค่ะ
ได้สาระ ได้ความรู้นะคะ
อืม บางคน
ได้มีความบันเทิง
เบิ่งหมอลำก็ฟ้อนใส่เดะพี่หนิงอืม
ค่ะแม่นนะคะ ในรายการของเราก็มีให้เบิ่งหลายอย่างนะคะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งหลายอย่างแล้วก็เราก็มีช่วงเยี่ยมยามถามข่าวพร้อมนะคะ
อืม
พี่น้องนอนอยู่บ้านซื้อยา ดี แอล ซี ไปกิน บางมื้อบางวันก็ผู้ใดโทรมาน้อว่าซั้น <laughs> ค่ะ
ค่ะ อั่น บางคนที่แรกเพิ่นก็รับเสียงค่อยค่อยเดะฮึ
จ้า
หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ ผู้ใดน้อ
<chuckles> อิหยังล่ะ
ว่าซั้นเนาะ
โทรมาหยังล่ะ
อั่นพอแต่ได้ ได้ยินว่า อั่น สาวบางปูแล้ว โอ๊ย จั่งใจชื้นขึ้น เว้านำได้เสียงดังเดะบาดนี้นะคะ
<laughs> เป็นหยังจั่งเสียงดังขึ้น <chuckles> บ่
ค่ะ มีแรงใจเดะ <laughs> จ้ะที่แรกก็บ่กล้ารับ
มีแรงใจเนาะนะคะ
ก็คือเราล่ะเบอร์แปลกเนาะพี่หนิงเนาะ
จ้า ๆ
จ้ะ เนี่ยก็โทรไปก็รับแหน่เด้อพี่น้องนะคะ เบอร์สวย ๆ คนสวย ๆ นี่ล่ะ ว่าซั้นนะคะ <laughs> อา
อา เยี่ยมยามถามข่าวไปทุกหม้องทุกบ่อนล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
อ่า แฟนเพลงแฟนรายการนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เพิ่นซื้อยาแคปซูลสมุนไพรตรา ดี แอล ซีของเราไปอยู่ไปกินเนาะ
ต่อไปอีกก่อนเด้อ
ยอดเงินของคุณใกล้จะหมดกรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
นะคะ ไปโอ๊ย <laughs>
คือว่าจั่งซั้น พี่น้องค่ะ
เติมเด้อ เติมเด้อ เงินนั่นน่ะ
<chuckles> โอ๊ย สิได้เบิกโทรศัพท์ ได้เบิกค่าโทรศัพท์นำบริษัทเดะนี่ <laughs>
<laughs> อาค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ ประทับใจจั่งใดนะคะ ยา ดี แอล ซี ของเราสร้างความประทับใจให้คนทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
พี่น้อง
หวัดดีค่ะ
ฮัลโหล
อา
ว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณอุดรไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล
อืม
ดี แอล ซี สำนักงานใหญ่นะคะ
ดี เอล ซี เหรอ
ใช่ค่ะ อยากโทรมาถามเรื่องสุขภาพค่ะ ใช่ซื้อไปทานเองหรือเปล่าคะ
ทานเองค่ะแล้วกาแฟด้วย
ค่ะทานหมดกี่กล่องแล้วคะคุณพี่
อ๋อ
กาแฟนี่มันจะสี่แล้วนะแต่มันท้องผูกนะ
อ๋อ กาแฟก็ซื้อไป ไปทานด้วยใช่ไหมคะ
กาแฟก็
ใช่แต่มันท้องผูก
อื
อ๋อ
เมื่อคืนรู้สึกว่าท้องผูกแต่แต่ยาน่ะสองสองสองแผง
ม
ค่ะ ยา ดี แอล ซี ซื้อไป สอง แผงแล้วใช่ไหมคะ
ดีดีมากแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยมันตั้ง
อืม
เกือบสามร้อยแน่คุณ
<chuckles>
โอ้ค่ะ
ยายอยู่กับหลานยายอยู่กับหลาน
เออ
ๆ อ๋อ ยายอยู่กับหลานเนาะ
นี่นะฟังรายการอยู่เนี่ยฟังวิทยุอยู่เนี่ย
ค่ะคุณ
อืม
แต่ยาก็ดีมากคุณยาก็ดีมาก
ยาย
โอ้โฮ
เลยมันกินมันหายปวดนะคุณ
อื
แต่
ม
ค่ะ
ยายไม่ค่อยมีตังค์ยายอยู่กับหลานหลานให้ให้ซื้อยานั่นนะโอ้ยให้ซื้อกับข้าวนานๆสองร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง
จ้ะ อืม ค่ะ ๆ
ยายก็เลยเก็บตังค์ไม่ค่อยได้อยากจะได้ยาอีกสักแผงแต่
อืม
ยังยังจะเก็บตังค์อย่างนี้ว่าจะซื้ออีกสักแผง
ค่ะเอ่อ
แต่มันดีมากคุณมันดีมากเลย
ค่ะ
เออมันดีมากเลยแหละแต่กาแฟนี่สี่กล่องแล้วนะ
อืม ค่ะ ๆ
แต่แต่รู้สึกว่าท้องผูกคุณ
อา ค่ะ คุณยายขา เอ่อ ประทับใจไหมคะกับยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี กินแล้วหายปวดเนี่ย
ประทับใจค่ะประทับใจมากนี่ยังฟังรายการวิทยุอยู่นี่นั่งฟังอยู่
ค่ะๆ จ้ะ อาก็
ดีมากค่ะดีมากเลยล่ะ
ค่ะ มีเงินก็จะซื้อกินอีกเนาะ
จ้าแต่ถ้ามีตังค์ถ้าว่าเดี๋ยวจะโทรซื้ออยู่
ค่ะ
อืม
เบอร์ก็จดไว้อยู่
ๆ ค่ะ ๆ
แต่จะว่ายายมันอาศัยอยู่กับหลาน
อ๋อ
<chuckles> ค่ะ ๆ อ้าว ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าจ้าจ้าดีมาก
ค่ะ ๆ ขอบคุณค่ะ
นึกนึกว่าสถานีเขาล่มนี่นี่วันนี้ลองมาเปิดดูวันนั้นทั้งวันหาไม่ค่อยเจอ
อ๋อ มันก็อาจจะเป็นบางวันค่ะคุณยาย
<chuckles>
เพราะว่าบางวันสัญญาณเน็ต สัญญาณอะไรก็จะไม่ดี ก็จะรับสัญญาณไม่ได้
เออแต่โทรทัศน์ยายก็เปิดอยู่นะหนึ่งสองสามนะ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> ยายยายดูเรื่อยแหละ
ค่ะๆ
อันไหนดียายก็ซื้อกินแต่ตังค์มันไม่ค่อยมีมันไม่อำนวยกับยายเนี่ย
<chuckles>
ค่ะ ๆ ๆ ๆอา
กลัว
อืม
ขอบ
ตายไม่ใช่อะไรหรอกกลัวตาย
อืม ค่ะ ๆ
เป็นเบาหวานเป็นไตด้วยเนี่ย
อื
อ๋อ
ม ค่ะๆ ขอบคุณนะคะคุณยาย
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
จ้ะ อาขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ยพี่หนิงก็อย่างงี้แหละ
จ้ะ อ๋อ ยาเขาดีมากเลย
ใช่
ประทับใจมากนะคะ
ประทับใจ
ยาดีมากค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ฟังเบิ่งแล้วว่าดีบ่ล่ะคะ
เนี่ย บ่ทันได้ถามเดะว่าอั่นดีบ่นะคะ
เออ ทันได้ถาม
แต่ว่าคุณยายนะ
ค่ะ
อ่า จังหวัดอยุธยาเนาะ ก็เป็นแฟนรายการนะคะ
อืม
ชมทั้งทีวีนำ แล้วก็ฟังจากวิทยุนำนะคะ
ค่ะ
อา ก็ขอบคุณให้
นี่ล่ะเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เราอยู่บ้านอยู่กับหลาน
อืม ค่ะ
บางคนก็มีปัญหาเรื่องเงินจัก จักหน่อยนะคะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็อยากกินอยากกินเพราะว่ากินแล้วสุขภาพดีนะ
ก็เลยถ้าอยากกินสองร้อย ค่ะนะคะสอง
ก็อยากบอกให้ลูกให้หลานแหน่นะ ลูกหลานผู้หาเงินได้เนาะ
อืม
เออคันอยากให้อีพ่ออีแม่เราแข็งแรงนะคะ
แม่น
ก็ซื้อให้เพิ่นกินโลดค่ะ เพราะว่าเทื่อเพิ่นสิเลี้ยงเราใหญ่เดะ แต่ก่อนนี่ลำบากลำบากเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เออ เดี๋ยวนี้ก็หาเงินได้นะคะ ซื้อให้เพิ่นกินโลดจ้า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อย่าปล่อยให้เพิ่นทนเจ็บทนปวด เพราะว่า อ่า ถ้าเราดูแลพ่อแม่เรา เราเฮ็ดงานหรือว่าอิหยังก็ตามมันมีความสุขเดะพี่หนิง
แม่นค่ะ มีความสุข
ค่ะ
พ่อแม่เราอยู่ได้อย่างสำบาย เราก็หมดกังวล
จ้ะ แม่นค่ะ
เราบ่ได้เป็นห่วงเป็นกังวลเห็นเพิ่นอยู่บ้าน
อืม
ให้เพิ่นอยู่กับลูกกับหลานไปสำบายเนื้อสำบายตัว
ค่ะ
เพิ่นก็ โอ๊ย คันเพิ่นเจ็บปวดขึ้นมาเพิ่นก็เอาหลานบ่ได้เด้อ <laughs> เพราะฉะนั้น
จ้ะ <chuckles> เนี่ย
เอ้า ซื้อไปให้เพิ่นกินโลด สองร้อยเก้าสิบ บาท บ่แพง บ่ต้องเป็นกังวลว่ามันสิมีสารสเตียรอยด์
ค่ะ อื
บ่ต้องย้านว่ามันสิสะสมในร่างกาย
มๆ
บ่ต้องย้านว่ามันสิเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ยาแคปซูลสมุนไพร ดี แอล ซี ของเราเป็น ยานะคะสมุนไพร
ใช
ร้อยเปอร์เซ็นต์
่
นะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ เราได้รับการขึ้นทะเบียนยาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
แม่น เออมันดีกว่าเราจะไปกินยาปฏิชีวนะ
ทะเบียนยาของเราแม่น ค่ะ
ยาที่มีสารเคมี ตอนนี้เลิกค่ะพี่น้องขา
เลิกได้แล้ว
เลิกจากวงจรเก่า ๆ ที่เรากินมาหลายหลาย
แม่นค่ะ
กินมาโดนโดน มันจะสะสมนะคะ มันจะแพ้ตับ แพ้ไต แพ้ส่วนต่าง ๆ ในร่างกายเรานี่แหละนะคะหันมารับประทานกันเนี่ยนะ
แม่น
สมุนไพรกันดีกว่านะคะ
ต้องใช้สมุนไพรดูแลร่างกายแล้วสมัยนี้
อืม ค่ะ
ยุคนี้เขาใช้สมุนไพรทั้งนั้นล่ะค่ะนะคะ
แม่น
เราก็ต้องเบิ่งกันนะคะเนาะว่า
จ้ะ
ส่วนประกอบของสมุนไพรแต่ละตัวเพิ่นเลือกมานี่
อืม
เพิ่นคัดสรรมานี่นะคะ
ค่ะ
มีอิหยังแหน่ สรรพคุณเป็นจั่งใดแหน่นะคะ
ค่ะ
สิช่วยดูแลเราได้จั่งใดแหน่
อืม
ทุกระบบนะคะพี่น้อง เราเลือกมาเนาะนะคะ มีหลายอย่าง
ค่ะ
สิบ อย่างนะคะเลือกมาไว้นะคะในแคปซูลนี่นะคะ
อืม
หนึ่ง กล่องมีอยู่ สิบ แคปซูลสองร้อย่เก้าสิบ
ใช
บาทค่ะ
อืม
สั่งเลย เบอร์โทรก็มี
แม่นค่ะหลายเบอร์
อยู่หน้าจอ
จดให้ทัน
ค่ะ
จดบ่ทันก็ให้ลูกหลานโทรให้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ตามที่เราถามนี่เนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ
เออ บางคนก็โทรสั่งให้อีพ่อกิน บางคนก็โทรสั่งให้อีแม่ บางคนก็โทรสั่งให้ข้างบ้าน
คนข้างบ้านค่ะเออ
เพิ่นฝากโทรซื้อจั่งซี้แหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
นะคะ โทรให้เพิ่นโลดจ้ะ เราก็จะได้บุญนำนะคะ แล้วก็กินแล้วดี
แม่นค่ะ
เราก็บอกต่อต่อกัน เป็นการบอกเรื่องราวของสุขภาพสู่กันฟัง
แม่นค่ะ
นะคะ เนี่ย ปวดหลังปวดแอวนะคะ ปวดแขนปวดขา ปวดหัวข้างซ้าย มาฮอดปวดข้างขวา มาฮอดง่อนต่อ มาฮอดไหล่พี่น้องเอ๊ย
สารพัดอาการปวดที่เกิดขึ้นนั่นล่ะนะคะ
เออ สามมื้อปวดหม้องหนึ่ง สี่มื้อปวดหม้องหนึ่งว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะบางคนพออยากตัดถิ้มพู้นเดะขาว่าซั้น
<chuckles> แม่นเออ
อีหลีเดะพี่หนิงได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
แม่นค่ะปวดปวดหลายค่ะ แม่นปวดหลาย
ได้ยินเพิ่นเว้าคำนี้
อืม โอ๊ยเพิ่นหา
เออ มันปวดคัก
หายาสิมากินนะคะหายามากินมันทรมานนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่าตอนนี้เรามียา
มันทรมาน ค่ะ อืม
ดี แอล ซี แล้วนะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจได้เลย
อืม
อย่าสิไปปล่อยให้เจ้าของทรมานนะคะ
ค่ะ
เงินนะคะเราหาได้ถ้าเราบ่ทรมาน
แม่น
ถ้าเราหายเจ็บหายปวด
อืม
เราสามารถหาได้ดอกเงินน่ะค่ะพี่น้องเออ
จ้ะ
อ่า ขอลูกซะก่อนก็ได้ ก็ได้เด้อนะคะ อีพ่ออีแม่เรา
แม่น ค่ะ
ขอลูกซะก่อนก็ได้
<laughs> ผู้ใดฟังพี่หนิงกับพี่ปู
<laughs>
ผู้ใดเบิ่งพี่หนิงกับพี่ปูอยู่ตอนนี้นะคะ
นะคะ เออเพราะเป็นหยัง เพราะว่า อั่น
อืม
พี่หนิงก็อยากให้เพิ่นกินแหมเพราะว่ายามันดี
แม่นค่ะ เออ
อยากให้เพิ่นกิน อยากให้เพิ่นรู้ อยากให้เพิ่นพิสูจน์ว่ายาของเราเนี่ยมันเป็นจั่งใด
แม่น อืม
ซั้นเดะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นบ่เท่าซื้อมากินเองสิได้เซาเจ็บเซาปวด
ไม่เท่า เออ สิ แม่นค่ะ
เอ้า พี่น้องนะคะ นำสิ่งดีๆมาฝากกันแล้วล่ะนะ พี่หนิงกับพี่ปูนะคะ
ค่ะ
กับรายการเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องป้องปายเฮาทุกจังหวัดนะคะ บ่ว่าจะเป็น อ่า ภาคอีสาน ภาคกลาง
อืม
ภาคเหนือ ภาคใต้ ตะวันออก ตะวันตกนะคะ เรามีตัวแทนจำหน่าย
ไปหมดค่ะใช
ทุกจังหวัด
่
แล้วเราก็จะมีลูกค้าทุกจังหวัดนะ บางมื้อก็จะโทรติดภาคใต้แน่พู้นนราธิวาสพู้น <laughs> สาม อิหยังก่อ อันสามจังหวัด อันสาม
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ภาคใต้ <chuckles> นะคะบางมื้อก็โทร
ทางพู้นสวนยาง ทางพู้นสวนยางหลาย
เออ
ไปกรีดยางนะคะ
เออ บางมื้อก็โทรติดภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
มีเบิดนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะอ่ะ
ค่ะนะคะ
ท่านก็ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆนะคะ มีเสียงหวานๆโทรไปก็รับในเด้อพี่น้องเด้อ นะ โทรไปเยี่ยมยามถามข่าวกันซื่อๆดอกนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเนี่ย ยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี ของเฮานะคะ กล่องสีเขียวนะคะ พี่น้อง สิบ แคปซูล ได้รับการขึ้นทะเบียนยาถูกต้องทุกอย่าง กินแล้วปลอดภัยหายห่วงพี่น้องค่ะนะ ใช่ไหมพี่หนิง
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ค่ะอืม
อา
ก็ฝากกันไว้สั่นตัวเนาะอะรายการของเฮาพี่หนิงค่ะ
ค่ะให้
อืม มื้ออื่น
เว้าไปเว้ามาบ่ เบิดเวลาซ้ำ
แม่นค่ะ <laughs> ว่าสิ
<chuckles> เว้าไปเว้ามาเบิดเวลาซ้ำ <chuckles>
ว่าสิต่อหาลูกค้าอีกจักสายก็คือสิพอกระเทินนั่นนะ
ค่ะ
นะ เอาไว้มื้ออื่นนะคะมื้อ
ๆ ๆบ่เป็นหยัง มื้ออื่นก็มาคือเก่าค่ะ
แม่น มื้ออื่นเราจั่งโทรหาเพิ่นกันแล้วกันเนาะ
เอ่อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพเจ้าของไว้
อืม
สิได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นภาระของใครนะคะ
ค่ะ ใช
บ่เจ็บบ่ปวดพี่น้องดูแลเจ้าของเด้อนะคะ
่ ค่ะ
ขอให้มีความสุข แล้วมื้ออื่นกลับมาพ้อกันใหม่รายการเยี่ยมยามถามข่าวนะคะ พี่ปู พี่หนิงเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เวลาหมดนะคะเนาะ เรา สอง คนลาพี่น้องไปก่อนเด้อ มื้ออื่นพ้อกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ